สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะในช่วงที่ดาวพุธย้ายรอบนี้นะคะ โชคชะตาวาสนาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้หากท่านกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ท่านจะได้มาไหมการเงินของท่านจะติดขัดมีปัญหาหรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะดาวพุธจะย้ายในวันที่7พฤษภาคมไปจนถึง25พฤษภาคมนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่นานมากแต่ว่าดวงชะตาของชาวราศีนะมังกรนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นและมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะคะปัญหาที่ท่านประสบพบเจอในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านใดก็ตามท่านจะแก้ไขได้และที่สำคัญท่านมักจะแก้ไขได้ด้วยตัวเองสิ่งที่ยากๆอะไรก็ตามที่มักจะติดติดขัดขัดในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลานี้ก็จะง่ายขึ้นและราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น และหนึ่งเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะคะก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงจะได้สิ่งของบางสิ่งบางอย่างนะคะซึ่งมีคนมามอบให้ท่านจะมีโชคมีลาภนะคะหนึ่งเรื่องถือว่าโดดเด่นมากๆหากท่านกำลังทำอะไรก็ตาม และท่านได้คาดหวังกับสิ่งที่ท่านกำลังลงมือทำอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ขอเพียงท่านตั้งใจทำนะคะท่านจะทำสำเร็จในที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จแน่นอนค่ะมีเสน่ห์มีคนให้สิ่งของ บางท่านจะเป็นสิ่งของที่มีค่ามีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านเลยทีเดียวนะคะแต่ก็อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะชาวราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้อารมณ์ของท่านเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายโมโหง่ายนะคะมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงไม่ค่อยที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ที่สำคัญปากร้ายฉะนั้นขอให้ท่านมีสติระมัดระวังคำพูดให้มากๆโดยเฉพาะคำพูดที่พูดออกไปแล้วคนฟังเขารับไม่ได้ช่วงนี้ถ้าท่านพูดจาในสิ่งที่ดีๆพูดคุยเรื่องที่มักจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่าน ท่านมักจะทำสำเร็จแต่หากท่านพูดเพราะหงุดหงิดโมโหใจร้อนวู่วาม ไม่รู้จักยับยั้งหรือไม่ก็ไม่รู้จักคิดแล้วค่อยพูดนะคะระวังปากจะพาซวยเกิดเรื่องยุ่งยากและวุ่นวายขึ้นมาทันที ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดให้มากๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้คนรอบข้าง มักจะนึกถึงชาวราศีมังกร ทั้งคนที่บ้านและที่ทำงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่ท่านรู้จักและคนที่สนิทสนมกับท่าน เมื่อใดก็ตามที่บุคคลเหล่านั้นเขาเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คนแรกเลยที่เขาจะนึกถึงก็คือท่าน จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านบ่อยขึ้น จะมีคนเข้ามาปรับทุกข์มาระบายความในใจ มาระบายเรื่องที่เขากำลังวิตกกังวลใจให้ท่านได้รับฟัง ท่านจะได้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น ในขณะเดียวกันท่านก็จะได้รู้จักกับ connection ใหม่ๆเพิ่มขึ้น และที่สำคัญบุคคลคนนี้จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในภายภาคหน้า และในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ ข้อนี้ถือว่าโดดเด่นพอสมควร มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยค่ะ ได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านได้รับเป็นประจำนะคะ ถึงแม้ว่าบางท่านจะได้ไม่มาก แต่ก็ถือว่าจะมาช่วยแบ่งเบาภาระ รายรับหลักๆของท่านได้เยอะทีเดียวนะคะ คนในครอบครัวบางคนในช่วงระยะเวลานี้จะนำข่าวดีมาให้ท่านหรือว่าให้โชคให้ลาภให้สิ่งของเลยก็มีนะคะ และหากท่านจะทำเรื่องที่สำคัญมากๆ ให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะท่านจะทำสำเร็จ เช่น ยื่นเอกสารกับหน่วยงานต่างๆ หรือพูดคุยธุระที่สำคัญอาจจะเป็นคุยธุรกิจคุยงานอะไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาและติดขัดอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้รับข่าวดีสำเร็จในสิ่งที่ท่านได้พูดคุย หากค้าขายช่วงนี้ท่านพูดจาน่าเชื่อถือ พูดอะไรออกไปก็ตามลูกค้านั้นจะเชื่อถือค้าขายเก่งนะคะ เป็นช่วงที่ลูกค้านิยมชมชอบ บางวันนะคะ เงียบๆ ไม่น่าจะขายได้ ต้องขาดทุนแน่ๆ ขอเพียงอย่างเดียวในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านมุ่งมั่นตั้งใจไม่น่าจะขายได้กับขายได้ และที่สำคัญค้าขายอย่าหน้าบึ้งหน้างอ ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับลูกค้า ลูกค้าเดินมาเห็นแค่รอยยิ้มของท่าน เขาก็จะเกิดความประทับใจสนใจในร้านค้าของท่าน ต้องแวะเดินผ่านไม่ได้เพราะรอยยิ้มของท่าน ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีมังกร มีเสน่ห์ใครเห็นเขาก็รักและเมตตารู้สึกดีด้วย เหมาะแก่การขายงานออกพบปะลูกค้าและขอความช่วยเหลือค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ มีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย และสำหรับบางท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีจากการเดินทาง แต่ระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะ ชาวราศีมังกรยังคงเป็นคนที่ดื้อเงียบ ท่านเป็นคนที่ดื้อเงียบนะคะ เหมือนจะฟังแต่ไม่ฟัง เหมือนจะปฏิบัติตามแต่ไม่ปฏิบัติ และมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร บวกกับช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะหงุดหงิดโมโหง่าย มีคนเตือน เพราะเขาหวังดีกลับกลายเป็นว่าขัดหูขัดตาท่านซะงั้น ไม่ฟัง ไม่ต้องมาเตือน ฉะนั้นใจเย็นๆฟังคนอื่นบ้างนะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้เตือนที่เขาได้พูดมามันอาจจะขัดหูท่านอยู่บ้างแต่เหนือสิ่งอื่นใด ออกจากใจคนที่รักและหวังดีจากท่านล้วนๆเขารักและหวังดีเขาจึงได้เตือนนะคะช่วงนี้ท่านจะเอาใจไปผูกพันกับใครบางคนในครอบครัวพอสมควรเป็นช่วงที่คนในครอบครัว ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านเป็นห่วงคนในครอบครัวมากกว่าตัวเองเลยนะยอมเหนื่อยขอเพียงคนในครอบครัวนั้นกินอิ่มนอนหลับสุขสบายมากกว่าที่เป็นอยู่ช่วงนี้ท่านจึงยอมที่จะทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างทำทั้งงานประจำทำทั้งรับงานจ็อบรับงานพิเศษขอเพียงงานนั้นไม่ผิดกฎหมายรายได้มากน้อยไม่เกี่ยงท่านทำหมดช่วงนี้หากท่านจะทำอะไรกับใครก็ตามขอเตือนนิดนึงนะคะอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมกับทุกๆเรื่องต้องทำหนังสือสัญญามีหลักฐานมีพยานรู้เห็นทุกครั้งนะคะห้ามใช้คำว่าใจว่าใจเพราะบุคคลคนนี้เป็นคนที่ท่านนั้นไว้ใจเป็นคนดีห้ามใจใหญ่ห้ามใช้คำว่าใจว่าใจเด็ดขาดละเอียดรอบคอบและรัดกุมเข้าไว้เพื่อป้องกันเรื่องวุ่นวายที่จะตามมาในภายหลังนะคะเรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะคะต่อให้เป็นญาติพี่น้องก็ทะเลาะกันได้จะทำอะไรต้องรัดกุมละเอียดรอบคอบนะคะจะเซ็นหนังสือต่างๆก็ด้วยต้องอ่านให้ละเอียดเข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็นเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีเกณฑ์จะได้เซ็นหนังสือสัญญาบางอย่างหากทำงานเกี่ยวกับเอกสารต่างๆก็ดูให้ดีๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าตลอดทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นะคะชาวราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบเกี่ยวกับเอกสารนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารส่วนตัวหรือว่าเอกสารการทำงานนะคะ การงานของท่านจะประสบความสำเร็จนะคะในช่วงระยะเวลานี้งานดีกว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาถึงแม้ว่าท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยและยุ่งยากอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะการเงินก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโชคลาภได้ทรัพย์สินเงินทองบางท่านถึงแม้ว่า ท่านอาจจะน้อยใจ อาจจะแอบคิดว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยอะทุกสิ่งทุกอย่างบางท่านบอกมันไม่ดีขึ้นรายรับก็ไม่มีโชคลาภก็ไม่มาแต่หากท่านสังเกตตัวท่านเองดีดูดีๆนะคะชาวราศีมังกรถ้าท่านไม่มองข้ามนะเพราะว่าสำหรับบางท่านก็อาจจะอยากได้ เงินทีละเยอะๆแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพื้นฐานดวงของแต่ละท่านแตกต่างกันออกไปแต่ที่สิ่งที่ท่านมองข้ามและท่านจะสัมผัสได้เลยว่าการเงินของท่านดีขึ้นไม่ต้องมานั่งเป็นทุกข์ใจเรื่องเงินเงินทองทองหมุนเงินได้คล่องขึ้นมีเงินให้ใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายด้วยเงินกำลังจะขาดมือท่านก็มักจะมีเหตุให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างและแนะนำนะคะช่วงนี้หากท่านนะคะดำเนินการด้านใดก็ตาม ให้ท่านนั้นหมั่นตรวจสอบและสอบถาม ในส่วนที่เกี่ยวกับสิ่งที่ท่านได้ดำเนินการ เช่นเอกสารถึงไหนแล้ว เรื่องถึงไหนแล้ว แล้วสิ่งเหล่านั้นจะสำเร็จ ไว ดีกว่าท่านไม่ตามเรื่องนะ ทุกๆปัญหาขอย้ำว่าท่านสามารถแก้ไขได้แน่นอน หลายเรื่องท่านจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยหนักอกหนักใจมากเหมือนช่วงที่ผ่านมา โดยภาพรวมดาวพุธย้ายรอบนี้นะคะ การงานของท่านนั้นราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้น มีข่าวดีมีความคืบหน้าในสิ่งที่ท่านทำ มีโชคลาภและข่าวดีด้านการเงินด้วย ที่สำคัญท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงินเพิ่ม ขอเพียงอย่างเดียว อย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆ ให้ขยันเข้าไว้ เหนื่อยเข้าไว้ รับรองท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ และการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นผลดีต่อตัวท่านในภายภาคหน้า ขอย้ำอยากพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ให้ท่านเร่งพูดคุยอยากยื่นเอกสารเรื่องอะไรก็ตาม 7-25 พฤษภาคม ให้ท่านเร่งดำเนินการนะคะ เร่งพูดคุยแล้วท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น ให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุข หากคาดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนา เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ